นี่นะครับพี่น้องครับนี่คือต้นมะเดื่อ ที่เราพ่อบ้านมาดูงานกันนะครับมาต้นมะเดื่อที่เขาปลูกในโรงเรือน พี่น้องครับดูนะครับต้นขนาดนี้คือต้น4 ปีนะครับ ต้น4 ปีพี่น้องครับดู ต้นกำลังงามแล้วมีผลด้วย อันนี้คือผลสุกนะครับผลสุกกับผลยังไม่สุก ลูกใหญ่นะครับพี่น้องครับลูกใหญ่ อันนี้คือลูกยังไม่สุกครับลูกยังไม่สุก ต้นหนึ่งกิ่งหนึ่งก็ลูกดกนะครับพี่น้องครับลูกดกมากเลย แล้วก็จะมี ลูกสุก ลูกนี้สุกแล้วครับลูกนี้สุกแล้ว ครับ อันนี้ถ่ายให้เห็นนะครับมันไม่ใช่เป็นช่วงที่ ลูกดกลูกสุกเยอะนะครับพี่น้องครับ เป็นช่วงที่ ก็มีลูกบ้างแต่ก็ไม่ใช่ช่วงที่ ลูกดกลูกสุกใหญ่ ครับเนื้อที่นี่ก็กว้างขวางมากเลยครับพี่น้อง กว้างขวางมากเลย การปลูกนะครับการปลูกก็คือใช้ ยาง ใช้พวกนี้แหละครับ สวยงามมากเลยครับสวยงามมาก ส่วนตัวนี้คือตัวที่เขาตัดนะครับ ตัวเขาตัดสั้น ทั้งสวนเลยครับเป็นตัวที่เขาตัดสั้น เดี๋ยวที่ก็ตัดสั้นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในโรงเรือนเหมือนกัน อันนี้คือวิธีเขา น่าจะบอกว่าทาบกิ่งหรือตอนนะครับพี่น้องครับ ต้นหนึ่งเขาก็จะตอนเป็น สองอัน ก็จะตอน อันนี้น่าจะเป็น ในโรงเรือนลักษณะเหมือนกับคล้ายว่า เป็นที่เก็บพันธุ์ เป็นที่เก็บพันธุ์ ตรงนี้คือหน้าตาของหนุ่มๆนะครับ ที่มาดูงานมาดูต้นมะเดื่อกัน ครับ มีพี่น้องมาดูงาน ต้นมะเดื่อ ครับมี พี่น้องมาร่วมกัน 5-6 คนนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้สมศักดิ์กำลัง ดึงเชือกอยู่นะครับกำลังดูต้นมะเดื่อกำลังมองหาผลมะเดื่อ มีอะไรจะพูดบ้าง
ครับ ก็ทุกท่านที่ได้ ดูอยู่นี่ครับ ก็เป็นสถานที่จริงนะครับ ที่เราได้มาดูนะครับ ที่อำเภอวังม่วงนะครับ ก็นี้ก็เป็นต้นนะครับ ที่ทำอันนี้ก็จะไม่ริดนะครับ ก็จะเขาก็จะปล่อยมาแล้วก็จะมีด้านบนก็จะเป็นเหล็กเส้นนะฮะแล้วก็จะมัดไว้นะฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นการ ให้มันเลื้อยไปตามคานตัวนี้นะครับ ก็นี้ก็จะเป็นลูกนะฮะเป็นลูก นะครับ เป็นลูกออกผลแล้วนะครับ เนี่ยลูกเนี้ยนะฮะ ก็มะเดื่อนะครับ เป็น ลูกสดๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ชิมนะเพราะว่ามันหมดรุ่นไปครั้งที่แล้วนะครับ เห็นคนที่ดูแลเขาว่านะครับ แล้วเราจะมาดู
มันจะเป็นตัวที่ จริงๆตัวมันไม่ทำให้เน่าแต่ขี้มันจะทำให้เน่า พอมะเดื่อเนี่ยตูดมันเปิด มันจะคลานเข้าไป
ใช่
มันคลานเข้าไปแล้วมันก็กินแล้วมัน
อันนี้ที่สุกแล้วแล้วก็โดนกินไปแล้วครึ่งหนึ่งเหลืออยู่แค่นี้ฮะ ไม่ทันนะ
ไม่ทันเลย แต่พวกนี้มันก็มีผลนะมันก็มีเชื้อรานะ
อย่างเงี้ยยังไม่ได้สอง
ใช่ต้องเป็นการเลี้ยงก่อนที่จะออกไป จำหน่ายหรือว่าปลูกในโรงเรือนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ตอนนี้พี่น้องของเราก็ กำลังดู
ร้อนมากเลยร้อนมาก
ร้อนมากเลยนะครับเพราะว่าเรามีเพิ่มความร้อน1คนนะครับ ถ้ามาสายกว่านี้ก็คงไม่ไหวนะครับดีเราออกมาแต่ตี 5นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนที่จะเตรียมนะครับ เอามะเดื่อเข้ามาปลูกนะครับผม นะครับด้าน นอกนะฮะตรงนี้ก็เห็นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นลมสามารถที่จะผ่านระบายได้นะครับไม่ทึบนะครับทึบเฉพาะข้างบนนะครับ ทึบเฉพาะข้างบนที่ว่าไม่ให้ ฝนนะครับที่จะ เข้าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู
เราไปแล้วก็สุ่มไก่ครอบ
ขนาดต้นขนาดนี้คือราคาต้นละ300นะครับใส่โรงเรือนได้เลย ที่เขาเพาะไว้แล้วเรียบร้อย ถ้าต้นใหญ่ๆก็ ต้นละ500 บาท
ตัวนี้กี่ร้อยครับเนี่ย ตัวนี้ต้นละ300นะครับที่อยู่ในกระถางนี้พร้อมกับเอาไป ลงเรือนนะครับที่จะปลูก รอเก็บผลได้เลยนะครับ ก็ในละแวกนี้นะครับถามพี่ที่ดูแลนะครับผมเขาก็บอกว่ามีที่นี่ที่เดียวนะครับ